ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรามหาราชินี ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรา มหาราชินีขอถวายชัยมงคล เจริญพระชนเรมปรี ทีฆายุกามหาราชินี
พระโฉมงามเลิศล้ำระบือไกล พระการุณแผ่พทัยทั่วหล้า ส่องสุขทุกเขตใดเสด็จเยี่ยมเยือนพลัน พระราชกิจก้องเกริกฟ้าพสกไซ สรรเสริญ ขอพระไตรรัตน์เอื้ออำรุงพระเอย จตุรพิธพรผดุงสุขถ้วน เฉลิมพระชนบำรุงนับหมื่นปีแฮ ทรงพระเจริญเลิศล้วนเลื่อมรุ้งวรวาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางนงนุชอุดมสุด ประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดตรัง พร้อมด้วยคณะแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรามหาราชินี